เอามาหนึ่งทาง
อนิเมะอนิเมะแคนนอน
นานี้ โอ้เชิด
เฮ้ยเต้พี่มี RPG ว่ะเต้
เป่าหัวแตกหัวแตกหัวแตก
งานนี้
เป่าเป่าเป่าหัวแตกเจ็บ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 มากเจ็บมาก
ระวังระวัง
อ้าวได้สวยพี่ มึงได้เลกันมึงได้เลกันมา ปิ้วปิ้วเป่งเป่งเป่ง
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วเจนโอ้พี่เต้พายมาเต้ชิบหายละ
ปิ้ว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  ตาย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  ป่อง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 
เฮ้ยพี่ได้ เต้พี่ไม่สามารถ โอ้ยพี่ติดมุมอะ
คิดว่ามึงเก่งมากเหรอ
เฮ้ย พี่ได้ปืนใหม่ว่ะพี่ได้
โอ้โอ้เอ้ยพี่
Energy Pistol ว่ะเต้
บุรีมันบุรีมันบุรีมันมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วพี่นั่นน่ะมันจะตายแล้ว
กำลังไปกำลังไป
พี่ได้ Energy Pistol เว้ย พี่ฆ่ามัน
เอามัน
กระสุนหมดกระสุนหมดแป๊บนึงโอเค
เอ้ยตาย พี่โจพี่โจ เอ้ย
สวย
เออสวยสวยสวย
เฮ้ยนี่
เก่งมากเหรอเอ้ยสวยสวย พี่ฝั่งนู้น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 
เออตายแล้ว
โดนโดน
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยพี่โจมนักแม่นหัวรู้จักเปล่า
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
พี่โจไม่ไหว
พี่โจผมได้ลูกซองแต่ผมเป่าหัวมันโอเคปะ
เฮ้ยได้เลยเดี๋ยวพี่จะอ้อมไหม เอ้าตายเลย <laughs> ยังไม่ได้เป่า หัว
What the fuck was that?
โอ้ยเรียบร้อย
น่าจะได้อย่างอื่นนอกจากอนิเมะแคนนอน
ปับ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 เอ้ยสวยสวย ปรปรโอ้ย พี่โจไปซ้ายกับผมไปซ้ายกับผม
ได้เลยไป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 
ปรปรปร
ได้อยู่ไหนได้อยู่ไหน
ปรปร
มาแล้วมาแล้ว
ปรปรเฮ้ย
RPG RPG
ปรเอ้ย
ตายแล้วตายแล้วเอ้ยมีคนยิงเรามีคนยิงเราอุ้ยเจ็บมาก
ลุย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 
อ๋อมันอยู่มุมเต้
มันอยู่บนมันอยู่ข้างบน
ใช่ใช่มันอยู่ข้างบน
มันอยู่ล่างแล้วมันอยู่ล่างแล้วเออ เอ้ยสวยว่ะ
บังอาจว่ะบังอาจพระเจ้าบรังอาจนี่เป็นไงล่ะพี่โจ
เอ้ยได้แล้ว Desert Eagle Desert Eagle
เดี๋ยวสิ
เอ้ย นี่ปืนทอง
โอ้ปืนแม่ง ไม่ค่อย work ว่ะ
โอ้ย ปืนทอง ออสเตรเลียโอ้ย โอ้ยออสเตรเลียไอ้เหี้ย
โอ้ใครมันแอบตุ๋ยพี่วะเต้
เอ้
เฮ้ยกูได้ไหนวะเต้เราลูกอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ย คิวเดียวคิวเดียวโจมันจะตุ๋ยมัน
เอาลองดูลองดู work ไหม work ไหม
มึงเจอกูไอ้พวกโง่ ชิคสเต็ป
จิกจับแล้วจิกจับแล้วยัง
ชิคสเต็ป ชิคสเต็ป
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
เอาพี่คือชื่อติดอีกแล้ว โอ้โหโมเสสช็อต
headshot พี่โจแม่นหัวพี่โจ aimbot
เฮ้ยไม่ได้ไอ้นี่
โอ้คิว เอ้ยแรงหนึ่ง
แต่คิวไปเท่าไหร่วะ
คิว26
เทปที่11วะ
เชี่ยมันวะมันวะ
เอ้โหมดนี้ถือว่าไม่เลวเว้ยเพลินๆ
กันเกมเอ้ยแมปอะไรวะเนี่ย ไปกดลงต่อกูไม่เปิดกล่องไม่อะไรทั้งนั้นอ่ะ
แป๊บนึงครับเปิดกล่องก่อนเพื่
เฮ้ย
อได้
ปลาดาวกระจาย
ปืน
พี่โจอู้ดาวกระจายพี่โจ come on come on
เฮ้ย
นินจา
เฮ้ยนินจาต้องไปด้วยความไวเต้นี่พุ่งเข้าไป
นินจา
นี่เรียบร้อยฮะ
นินจา
go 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 go
พี่โจหลังนินจาเอ้ยนี่นินจาตาย
ทืบนี่ dash ครับ dash dash เฮ้ย เออตาย เฮ้ยพี่ได้
ป้องป้องปังโอ้ ย double kill ไอพี่ผมได้ฮามีฮามีห้า
Desert Eagle วะเต้ เจ็ด
หา
ได้ยินเสียงแต่ระยะ100 เมตรอะเต้
ฮือนี่ได้แล้ว
เอ้ยตายหมดเลย เรียบร้อย
สวยพี่ เจ็ดกี้ โอ้โหเฮ้ยฮามีฮามีห้ายะ พี่มันจะฮามีฮามีห้าใส่เราพี่ บนข้างบน พายป่าพายสแปมพายเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็ได้คิวเดี๋ยวก็ได้คิว
เรียบร้อยแดดก่อนแดดก่อนโอ้ยฮาเมฮาเมฮาเม
เฮ้ยฮามีฮามีห้าไอ้เหี้ย
ฮาเมฮาเมฮาเม
พลังขึ้นเต่าอะเราอะพลังขึ้นเต่าอะเจอพายกูไอ้เหี้ย
นี่ฮาเมฮาเม เฮ้ยมีศัตรูอยู่ข้างบน
หลังวะ บนเหรอ
เรียบร้อยฮะตายกันหมดเลยล่ะ
เอ้ยเรียบร้อยเฮ้ยรัวรัวรัวกูบอกเลยรัว
เฮ้ยพี่ยังหาศัตรูไม่เจอเลยอะ
เอาเหรอเอาเหรอเราอะเอาเหรอ จะสู้เหรอเราอะฮะฮะเอ้ยเอ้ยตายหมดอะ
เรียบร้อยฮะเป็นไงโดนพายเข้าไป
เอ้ย ดาวกระจายดาวกระจายอีกแล้วดาวกระจายอีกแล้ว
โอ้ได้กระจายแล้วพี่ได้ปืนฉีดน้ำ
เพื่อนเราไปไหนกันหมด
พี่โดนแต่กระจายขาตาย พี่ได้อินคูเลเตอร์เลยนะเว้ยแต่ฝั่งซ้ายมาเต้พี่มั่นใจเว้ย หูอยู่นี่
โอ้ตาย
เฮ้ยเก็บสองวะเต้ เป็นไปได้ไงวะ นี่เป็นไงล่ะครับพี่โจ พี่โจ everything can be high
ไหนพี่โจ
No Man's Sky
เอาพี่โจอยู่นี่
<laughs>
พี่โจ ไอ้เหี้ยนั่น ได้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
อ๋อมันกอดตุ๊กตาแล้วเต้
เฮ้ยพี่โจโจพี่โจหลัง แคนนอนเหรอแคนนอนเหรอเราอะแคนนอนโอ้
เออ
<laughs> มาอย่างเยอะเลย
แคนนอนจริงๆด้วยแต่มันแคนนอนเดียวหายเลย ตามข้ามาข้ามา เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เออ แล้วสวยเต้สวย
เรียบร้อยตายหมดตายหมด
เฮ้ยพี่ได้ปืนในตำนานว่ะเต้
ผมได้ loot cannon พี่ loot cannon loot cannon แม่งกาก
เฮ้ยศัตรู
ไหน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 
เออเรียบร้อยตาย เอ้
เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ย อุ้ยพี่ได้พิษว่ะเต้พี่ได้พิษพี่ได้พิษ ไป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  ฮึบ มีเฮ้ยซ้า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 ยนี่นี่เห็นไหมไม่
ข้างบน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 
ข้างบนข้างบนไปไปไป เฮ้ยเฮ้ยเต้มันอยู่นี่
ตาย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 
เออพี่ก็ตายด้วยเลย มันใช่พิษเหมือนพี่อะเต้
มานะพี่โจโดนพิษ โจงูพิษ
ใช่แล้วงู
เอ้ย
please
เอ้ยตายหมด double kill
โอ้ทำไมเต้เจอเอาพี่ยังไม่เจอตัวอะไรเลยวะ
ผมเจอเป็นล้านเลยพี่
โอเคเห็นแล้ว
โอ้โหตาย เอ้ยสวย
เออไม่สวยตายแล้วพอแล้วไม่จงไม่ใช้แม่งแล้ว มา
Hey what's up my friend What's up my friend เฮ้ย my friend
นี่เป็นไงล่ะ backstab เต้พี่ backstab ด้วย
วันเฮียหมอ เฮ้ยหลังไอ้เหี้ยฮาเมฮาเมห้าหลังตุ๋ยกู
เออไม่ไหวมันกลิ้งหลบพี่ มันยังเสือกชื่อเดียวกับพี่อีกเต้ เขาบอกอาจชื่อโจอ่ะเต้พี่รับไม่ได้ เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเรียบร้อยชนะ
เต้เฮ้ย เรียบร้อย
<laughs> มึงดวลมึงสู้ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
ต้องไปฝึกสปายมาอีกเยอะ
สู้ไม่ได้หรอกไอ้แบบ สู้ไม่ได้หรอก main spy นะเว้ยมึงรู้จักว่าไอ้โจ
โอ้อีกแล้วเต้
กันแวนมึงสู้ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
กู headshot อีกแล้วเต้
<laughs> โจเอ็มบอท